วจาวรังนาคิมาจาโคดนีวสุธรณันตันเมตมุเสตวิตินาชัมังกาลานิบุคิตามติหาตสุธารนังตังดิพิสังัตมะ

Bye.

อันโมธนาญาโยมญาติพี่น้องโลกหลายของบุญ่อเเขตวงสคลเที่ได้ร่วมทำบุญอุทิศสวันนี้เป็นวันสุดท้ายวันทำบุญตามบาาร